โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.moco
มีภาพหลุดที่เราไปเดินกับผู้ชายคนหนึ่ง
อ๋อ
เออ
ซึ่งเป็นพี่เปอร์
ใช
อีก่ แล้วสรุปความสัมพันธ์ยังไงครับ
ชินแล้ว <laughs> ก็เหมือนเดิมค่ะเรื่อยๆค่ะก็วันนั้นก็ไปทำงานอยู่ปกติเขาก็มารับ
เออ
เขาบอกว่าเรา return กับเขาแล้ว
return ยังไงก็คุยเรื่อยๆปกติแหละแต่ว่าก็ต้องรอต่อไปว่าจะเป็นยังไงอะ
ค่ะ
ข่าวมันค่อนข้างแรงมากเพราะว่าเขาบอกว่าตอนช่วงที่หนูถ่ายซีรีส์ฮอร์โมนอ่ะงานจะเยอะมากก็จะไม่มีเวลาเจอเขาก็เลยห่างๆกันแต่ว่าตอนนี้นะซีรีส์จบแล้วก็เลยมีเวลาเจอกันมากขึ้น
โอ๊ยจริงๆก็คุยกันตลอดอะค่ะแต่ว่าก็ด้วยความที่ว่าเหมือนยังไงอะ จะพูดยังไงอะก็จริงๆอะคุยกันเรื่อยๆแหละอาจจะแบบคุยน้อยลงคุยแบบมากขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจริงๆหนูก็บอกตลอดทุกงานนะว่าแบบเออเขาก็ยังไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเวลามันดึกๆอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบให้เขามาวานมาส่งหรือว่าเวลาแบบเรียนหนังสือแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียนเก่งใช่ไหมเขาก็จะมาติวให้
ที่คุยกันคือคุยกันในสถานะแฟนเลยไหมคะ
ก็จริงๆคุยเพื่อก็เหมือนแบบเหมือนเราก็ยังดูๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่
จริงๆแล้วคือเราไม่ได้ห่างกันเลยใช่ป่ะ
ก็ไม่จริงหนูว่ามันก็ไม่ได้ห่างแบบเรียกว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่เลิกนู่นนี่นั่นไม่ใช่อะ
แต่หลายๆคนก็จับผิดว่าแบบชื่อในอินสตาแกรมก็ลงท้ายด้วย SP เหมือนกันอะไร
เออลงท้ายคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ ใช่จริงๆตั้งนานแล้วเพราะว่าแต่ก่อนหนูเล่นInstagram ไม่เป็น <laughs> เล่นไม่เป็นเลยแล้วก็ตอนนั้นช่วงนั้นก็ จะบอกว่าแบบ iPhone เนี่ยยังไม่ได้ซื้อ <laughs> ก็เลยแบบให้เขาแบบสมัครให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเขาก็รู้รหัสรู้อะไรเราหมด
โอ๊ยก็หนูก็เปลี่ยนสิคะพี่
<laughs> เออ
<laughs>
แล้วสรุปคนเนี้ยคือคนที่เราสนิทสุดเลยไหมครับชื่อ
ก็สนิทสุดค่ะ
ความสัมพันธ์ตอนนี้เราจะพูดได้เต็มปากไหมครับว่าเป็นแฟน
โอ๊ยขออีกสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันขอแบบอะไรอะไรมันแบบมันรู้สึกว่าพร้อมดีกว่า
เห็นว่าคนคนนี้แบบเป็นคนที่แบบพ่อแม่ไว้ใจที่สุดเลย
ก็ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขาก็มีแบบฝากฝังอะไรไว้บ้างแล้วหรือเปล่า
พิเศษ
โอ้ไม่ได้ฝากฝังอะไรขนาดนั้นก็แค่แบบเฮ้ยดูน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบสอนมันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อย่างถ้ามีภาพเดินคู่กันออกมาคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ว่าเรา
ไม่ๆเขาว่าเป็นคนซื้อ magazine มาให้หนูดูเลยนะ
เออ
เออแล้วก็บอกว่าอาเก้าไปเดินกันเหรอไปเดินที่ไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
เออ ก็ชิลๆเนาะคุณพ่อแม่ไฟเขียว
ชิลๆชิล โอเค
อย่างล่าสุดก็มีอีกข่าวหนึ่งว่าเหมือนแฟนคลับของพี่บอมธนินที่ก่อนหน้านี้เราเป็นข่าวด้วยเงี้ยเขาแบบเขาเหมือนเราเขาไม่ค่อยโอเคกับเรา
เอาจริงเหรอตายแล้วแล้วหนูก็
อืม
ขอโทษเขาละกัน <laughs> ไม่รู้จะยังไงแล้วก็แบบ
เออ ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยแล้วก็
อา
อยากจะขอโทษทั้งพี่บอมแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็เนาะว่าแบบแบบถ้าหนูแบบพูดอะไรไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ไม่รู้นะหนูก็แบบเป็นเด็กภาษีภาษาพูดจาไม่ค่อยแบบไม่รู้ว่าแบบ
อืม ค่ะ อา
คือแบบถ้าแบบข่าวออกไปแล้วแบบมันรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบขอโทษจริงๆเพราะว่าไม่รู้
อืม
พอภาพมันหลุดออกไปเอ้ยพอข่าวมันหลุดออกไปว่าเราแบบมีทวิตอย่างเงี้ยเรามีคุยเคลียร์กับพี่บอมไหมฮะ
ไม่มียังไม่ได้คุยไม่รู้จะติดต่อทางไหนอะค่ะมันไม่มี contact อะไรเขาเลยแล้วก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยอะค่ะแต่ถ้าแบบอาจจะเจองานก็อาจจะแบบพูดคุยว่าแบบอ๋อหนูขอโทษนะพี่แบบทำให้แฟนคลับพี่ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากจะแบบไปลองหาตามพี่เขาตามช่องอะไรอย่างงี้ไหมคะจะได้เคลียร์กันเลย
โอ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่อย่าเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันดีกว่าเนาะ
เออ อืมคิดยังไงบ้างที่แบบเฮ้ยเราก็ไม่ได้ทำผิดเนาะแต่แบบมีคนออกมา anti เราแล้วอะไร
อืมไม่เป็นไรหรอกหนูก็ว่ามันน่าจะแบบเป็นเรื่องปกติอะค่ะที่ว่าแบบเหมือนเราทำงานตรงนี้มันก็ต้องมีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างอะไรเงี้ยทำใจดีกว่า
อืม ไม่ซีเรียสเนาะ
ไม่ซีเรียส
เออ <laughs> โอเค <laughs>
ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว